ครับวันนี้มาเดิน แถว ริมทะเล มาหา กุ้งหอยปูปลากิน แต่ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เลาะไม่ใช่เลาะริมเล หาปลา ไม่ได้หาปลาครับมาหาร้านกิน แต่คิดว่าเจอแล้วล่ะนะเจอแล้วโอ้โหนี่เลย น่าจะแวะร้านนี้ ใกล้สุดละนะครับ ลองเข้าไปดูว่า เขามีอะไรอะไรที่อร่อย เขาบอกว่า เวลานี้หน้านี้ มีหอยน่ากิน เป็นหอยอะไรเป็นอะไรนั้นก็ต้อง ตามผมเข้าไปชิมดูครับ ไป ตามผมมาครับ ครับวันนี้มานั่งกินหอยเขาเรียกว่าหอยนี่หอยครับดูหอย หอยเขาเรียกหอยท้ายเภานะครับ ซึ่งรสชาติโอ้โหอร่อยมากสดๆนะฮะ อันนี้ลวกจิ้มสดๆบางคนก็อาจจะไปผัด พริกเผาก็อร่อยตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหน้ำจิ้มจะหมดแล้วผมซดไปเยอะ เป็นวิธีกินหอยที่อร่อยมาก เขาเรียกหอยท้ายเภานะฮะ ซึ่งจะมีตามฤดูกาลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม สุดยอด มันสด อร่อย เป็น หอยตามฤดูกาล หอยท้ายเภานะฮะหอยท้ายเภา ครับเมื่อกี้ก็เมนูหอย ท้ายเภาก็ชิมไปแล้วตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งเมนู นะครับ กุ้งแชบ๊วยอบเกลือ เหมือนที่ผมยกให้ดูแล้วฮะ ที่แรกสั่งกุ้งลายเสือไปแต่ว่าแสดงว่าเขาทำพลาดมาแต่ก็ไม่เป็นไร อร่อยเหมือนกัน นะครับนี่เลยมันต้องลุยด้วยมืออย่างเงี้ยนะฮะถึงจะอร่อยเวลากินกุ้ง กินปูอะไรเงี้ยโอ้ยมันสดสดมากฮะเป็นกุ้งสดสดสุดยอดเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนว่ามันจะอร่อยไหม กุ้งสดๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มันโคตรเข้ากันเลย ถ้ามีเบียร์เย็นสักกระป๋องนะ มันจะแจ่บมากกว่านี้แต่เวลานี้ มันแดดร้อนมาก ไม่สามารถนำพาเบียร์ลงสู่กระเพาะอาหารได้ ไว้ตอนเย็นแล้วกันเย็นๆ นี่แกะรอไว้ละ สดมาก อร่อย แซ่บแซ่บพี่น้อง ด้วยความที่ว่ามันสดมันเลยอร่อยเนื้อกุ้งหวานมาก หอยท้ายเภายังอยู่เลย อันนี้มีหอยโผล่ด้วย หอยท้ายเผาอ๋อท้ายมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพิ่งดูเมื่อกี้มีแต่กินอย่างเดียว เนื้อมันโผล่มาข้างนอก เดี๋ยวก็กินผม ไปเรื่อยไปเรื่อยโอ้โหดูสิเนื้อใหญ่มาก อ้วนหอยอ้วน เดี๋ยวก็จัด เดี๋ยวกินเผื่อทุกคนแล้วกันนะครับ แซ่บอร่อยมากมาถึงอีกหนึ่งเมนูนะฮะตามมาติดๆเขาบอกว่าอร่อยดีทีเดียวเชียว ก็ไม่มีอะไรมาก เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับ นี่เลย เป็น ปูนิ่มทอดกระเทียม กับน้ำจิ้มบ๊วย มันจะลงตัวแค่ไหนต้องลองดู อร่อย กระเด็นไปทั่ว อย่างไรก็นะครับ อร่อยครับ ปูนิ่ม ทอดกระเทียม สดๆน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยอร่อย แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอด หอยก็ยังอร่อยนี่หอยโผล่ด้วยดูดิ หอยท้ายเผา